เดี๋ยวพามาลองหน่อยครับสำหรับ All New X-Force คันจริงนะ บนท้องถนนจริงไม่ใช่สนามปิดนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถทดลองขับที่มาถึงเราแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อยากจะมาลองให้เห็น handling ช่วงล่าง การขับขี่เนี่ยเป็นยังไงบนท้องถนนจริงที่มันมีสภาพถนนจริง ๆ มันดีจริงหรือเปล่า วันนี้ผมมาลองให้แล้วก็มาทดสอบให้ว่ารถ All New X-Force ที่เป็นรุ่น เอช อี วี ในประเทศไทย ผลิตในประเทศไทย และช่วงล่างออกแบบมาเพื่อถนนประเทศไทยมันเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอกันในรถครับ เดี๋ยวผมพามาลองเกี่ยวกับตัวรถนะครับ เกี่ยวกับ All New X-Force ช่วงล่าง Handling การทำงานของระบบที่ให้มาของตัวรถ All New X-Force คันนี้ ระยะทางที่ผมได้ลองนะครับ คาดว่าน่าจะช่วงประมาณ สิบ กว่ากิโลโดยประมาณวนกลับรอบที่แล้วนะครับ ผมพา เอส ซี ไปลอง แล้วก็ไป test ช่วงล่างมารอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้เห็น Handling เกี่ยวกับตัวรถที่ให้มา ก็จะมาพูดและเล่าอาการให้ฟังหน่อยละกัน เพราะได้ลองไปรอบหนึ่งแล้ว ถ้ารวมระยะทางรอบนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณ สามสิบ กว่ากิโลในการทดสอบในครั้งนี้นะครับ ซึ่งการทำงานในครั้งนี้เนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่ารถเนี่ยถูกพัฒนาแล้วก็ใส่ตัว Hybrid Gen สอง มา เซเว่น Drive Mode ที่มีมาให้ Active Yaw Control เดี๋ยวผมพาไปลองด้วย Active Yaw Control นะครับ ความรู้สึกแรกในการสัมผัสรถคันนี้ก่อน ความรู้สึกแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ารถเนี่ยมีอาการนุ่มหนึบพื้นฐานรถเนี่ยให้มาดีระดับหนึ่งเลยนะครับ จะพามาลองอัตราเร่ง กด kick down ออกไป อัตราเร่งดีอยู่แล้วนะ ต้องใช้คำว่าดีอยู่แล้ว เพราะว่าพื้นฐานของรถที่เป็นไฮบริดหรือ เอช อี วี หรือ บี อี วี อะไรก็แล้วแต่นะครับ พื้นฐานอัตราเร่งมันจะดีกว่าที่เป็นเครื่องยนต์ที่เป็น ไอ ซี อี อยู่แล้ว ก็ถือว่าให้มาครบแล้วก็ดีพอสมควรเลยในการ kick down ออกมาอัตราเร่งทันใจ ผมขับในรูปแบบ normal นะ เมื่อกี้ได้ลองหลายรูปแบบพอสมควรนะครับ และอีกอันนึงที่รู้สึกประทับใจนะครับ คือการเก็บเสียงในห้องโดยสาร เสียงจากภายนอกที่จะเข้าในห้องโดยสารเนี่ยถือว่า เก็บได้ดี และทำให้รถคันนี้เนี่ยรู้สึกเงียบ ผมยังไม่พูดถึงตัวเครื่องเสียงนะ เดี๋ยวจะแยก อี พี แยก part กันอีกรอบหนึ่งว่าเครื่องเสียงเนี่ยเขาทำงานอะไรได้บ้าง แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยถ้าในเชิงการทำงานจริงๆเนี่ยมันเหมาะสมหรือรูปแบบการทำงานเนี่ยถือว่า happy หรือเปล่า เดี๋ยวมาพูดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เก็บเสียงในห้องโดยสารดีเลย body ตัวถังดี การซับเสียงดี นี่ที่ผมจะตินิดนึง ติในแบบที่เฮ้ยดีน้อยลงมาหน่อยแล้วกัน ไม่ได้บอกว่าแย่นะ ในมุมของบางคนไม่ได้มองว่าแย่เลยก็ได้นะครับ เพราะผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างจุกจิกกับรถ รถตัวผมเองก็โอ้ยถ้าดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กหน่อยไม่ได้แล้ว ผมจะต้องหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้นะครับ เมื่อสักครู่ผมได้ ลอง มันดังมาจากยาง พื้นฐานยางชุดนี้เนี่ยที่เขาให้มาเป็นยาง Bridgestone นะครับ Alenza ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สอง สองห้าห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แก้มยางมันจะบาง ถ้าเทียบกับรถเก๋งก็เป็น C segment ที่เป็น สองหนึ่งห้า อาร์ สิบเจ็ด การทำงานของยางชุดนี้นะครับ มันจะมีเสียงบดเข้ามาในห้องโดยสาร ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปจนรับไม่ได้นะครับสำหรับใครที่โหยนั่งรถแบบรถ high class มา ใช้ยางแบบเส้นหนึ่งประมาณ สองหมื่น หมื่นห้า สองหมื่น อะไรเงี้ย คันนี้อาจจะดังต้องคุยอย่างนี้เนาะแต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยคุณขยับมาจาก B Sedan หรือ Eco Car ผมมองว่าตอบโจทย์ ถ้าเป็นรถคันที่สองนะ ถ้าเป็นใช้หลักเนี่ยก็แนะนำว่า ปีที่สองก็เปลี่ยนยาง ใช้สักประมาณ สามหมื่น โล คุณก็เปลี่ยนยางไปได้เลยนะครับ ซึ่งตัวยางที่ให้มาเนี่ยเป็นยาง Bridgestone ดังระดับหนึ่งแต่ถือว่ารับได้ไม่ได้แย่ เมื่อสักครู่ได้ไปลองนะครับ ก็ได้ถามผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยกันว่ารู้สึกเหมือนกันไหม เขาบอกว่าไม่ได้แย่ เพราะท่านอื่นเนี่ยไม่ได้ขับรถแบบเดียวกับผมอ่าไม่ได้ขับรถแบบเดียวกับผม เท่ากับว่าเขาก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนว่าบางคนขับกระบะ บางคนขับรถเล็กอยู่ก็จะเห็นชัดว่าอ่าโอเค อันเนี้ยก็ถือว่ารับได้แล้วก็ happy นะครับในเรื่องตัวยาง ส่วนระบบที่ให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Silent Drive Mode ที่ผมได้ลองในรูปแบบที่เป็น Wet Mode Gravel Mode ที่ใช้ในท้องถนนบางนาตราดทั่วไปได้นะครับ ก็เห็นได้ชัด Wet Mode เนี่ยมันจะตึงบนพวงมาลัยเร็วขึ้น พวงมาลัย อี พี เอส Rack Pinion เนี่ยเขาจะทำงานแปรผันตามความเร็วของตัวรถ ในรูปแบบ wet เนี่ยเขาจะแปรผันแล้วก็หนักขึ้นเร็วกว่าปกติ บ่งบอกอะไรได้บ้าง บ่งบอก handling ที่ดี เพราะว่าถ้าสมมุติว่าพวงมาลัยมันหนัก ความคม ของตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาจะคมขึ้น แต่อยู่บนพื้นฐานพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่เป็น อี พี เอส เวลาหมุนในความเร็วต่ำๆเขาก็จะไม่ได้ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเมื่อยไปด้วย และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังมาแชร์ความรู้สึกคือ handling ช่วงล่างที่ผมได้ลองเมื่อสักครู่นี้นะครับ ได้ไปลองในรูปแบบที่เป็นใต้สะพานที่เป็นถนนแบบปลุปุเลยใช้คำว่าปลุปุเลยนะครับ ผมก็ได้เหยียบใส่เลย โอ้โหรถมาเป็นก้อนต้องใช้คำนี้นะ เพราะว่ารถเนี่ยถ้ารถที่ดีนะครับเขาจะมาเป็นก้อน ถ้ารถที่ไม่ดีหน้ากับหลังเนี่ยเขาจะเออคันนี้มาเป็นก้อนรู้สึกได้ชัด ลมยางผมเติมไว้ที่ สามสิบสอง นะครับ สามสิบสอง พี เอส ไอ นะครับสี่ล้อเท่ากันทั้งหมด เมื่อกี้บรรทุกผู้โดยสารไปทั้งหมด สี่ ท่าน รวมผมด้วยผู้ขับขี่ด้วยนะครับ ก็เป็น สี่ ท่าน แล้วก็ได้ลอง handling เหยียบใส่เลย เขาบอกว่าเอาอยู่ แล้วก็นั่งหลังถามเป็นไงบ้าง เขาบอก happy มาเป็นก้อนมันไม่ได้แบบเหมือนแบบข้างหลังแบบโยนจนเมาจนรู้สึกว่าเฮ้ยคนข้างหลังเนี่ยรู้สึกแย่ไปนะครับ ก็ถือว่าเออเฮ้ยรถให้มาดีนะ สิ่งที่ผมประทับใจอีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเบาะที่นั่งนะครับ ตอนที่ผมได้ไปลองในสนามปิดเนี่ยพอมันเป็น station เนาะมันก็เหมือนเซตมาให้เราแบบจับความรู้สึกใน station นั้นๆแค่นั้นน่ะแต่พอลองยาวๆปุ๊บเราได้จับสัมผัสหลายๆมุม มุมตัวรถมุมช่วงล่าง รวมไปถึงตัวรถที่ มีการออกแบบเบาะมาให้เป็นทรงที่สามารถรับหลังได้พอดี เบาะมันใหญ่เนาะข้อดีคือคนขับขี่รู้สึกว่ามันเต็มหลัง แล้วก็จะรับสรีระผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในการเข้าโค้ง หรือในรูปแบบการเปลี่ยนแบบกระทันหันกรณีการขับขี่นะครับ แต่ข้อเสียคือเบาะมันบังแอร์ผมจะแยก อี พี เพื่อลอง test นั่งหลังให้อย่างเดียวเลยสำหรับใครที่กังวลอยู่นะครับ ก็รอติดตามเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะครับ พอเบาะมันดีใช่ป่ะมันก็จะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้สึกมั่นใจในการขับขี่และ happy นะ ส่วนตัวผมรู้สึกโอเคเลย แต่ยังมีตินิดนึงใครที่สรีระใหญ่นะครับ ก็อาจจะต้องมาลองในเรื่องตัว legroom การขับขี่หน่อย เพราะว่าตัว legroom ตรงเนี้ยมันจะมี ตัวคอนโซลตัวตำแหน่งการวางของแผงตรงกลางเนี่ยตำแหน่งเกียร์เนี่ยมันใหญ่ขึ้นมานิดนึง ข้อดีคือมันวางได้ชัดเจนตำแหน่ง position การเห็นของตัวคอนโซลเนี่ยมันเห็นชัด แต่ข้อเสียคือถ้าสรีระใหญ่เนาะมันอาจจะติดขาได้นะครับ แต่เบาะมันสามารถปรับได้อีก ผมสูงร้อยประมาณ ร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบหก โดยประมาณนะครับ ยังไม่ถึง ร้อยแปดสิบ ถ้า ร้อยแปดสิบ ไปอาจจะต้องแนะนำให้มาลองนั่งก่อนที่จะซื้อ อยากให้ลองจริงๆ เพราะว่าถ้ามีโอกาสนะครับ ตอนนี้ผมลองอยู่บนรถ test drive รถทดลองขับของมิตซูวินทีสำนักงานใหญ่ ใครถ้ามีโอกาสมาทดลองขับ แล้วก็ลงทะเบียนผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้นะ ใครที่อยากลองขับ อยากจะซื้อรถ All New X-Force อยากจะ test ก่อนจองเนี่ยมาได้เลย เรามีรถพร้อมทดลองขับแล้วนะครับ มาลอง handling ด้วยกัน ก็จะได้รู้ว่าสมรรถนะของตัวรถมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หน้าจอชุดนี้นะครับ ผมได้รีวิวไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะลงก่อนหน้าจอไหม หน้าจอเนี่ยเขาจะบอก ข้อมูลของตัวรถทั้งหมดนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แม้กระทั่งตัวโหมดการบินเนี่ยก็ยังบอกนะครับ รวมไปถึงองศาของตัวรถ หน้าเชิดหน้าเงย การทำงานของการเปลี่ยนมุมล้ออะไรเงี้ย attitude longitude บอกบทนะครับ ให้มาข้อมูลค่อนข้างดี เพราะผู้ขับขี่เขาต้องรู้สถานะของตัวรถเขาเนี่ย อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมหมุนพวงมาลัยใช่ป่ะ เดี๋ยวผมเปิดหน้านี้ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลองเปิดเกี่ยวกับตัวนี่ reliable นะครับ การโชว์ของ steering รวมไปถึง active yaw control อ่า เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมา เทปุ๊บนี่ผมหมุนพวงมาลัยกี่องศาบอกหมดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปลอง Active Yaw ในโค้งนี้นะ โค้งนี้จะเห็นได้ชัดหน่อยว่าตัวรถเนี่ยเราอยู่ในรูปแบบการทำงานของตัว Active Yaw Control อ่ะมาเลย ผมลองในรูปแบบความเร็วประมาณช่วงประมาณ สี่สิบ แล้วกัน แล้วผมเทโค้งนี้เลย อ่ะเดี๋ยวดูนะปัดนะ คุณเห็นไหมเนี่ย Active Yaw เขาทำงาน อ่า การทำงานถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวผมลองอัตราเร่งในรูปแบบที่เป็นช่วงประมาณ แปดสิบ แล้วก็ในกรณีเร่งแซงให้ดูนะครับ เร่งแซงมันนะแล้วผม change lane อันนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวนะครับ วิ่งบนท้องถนนที่อยู่ในความเร็วกฎหมายกำหนดนะครับกำหนดไว้เท่าไหร่แล้วเขาวิ่งเท่านั้นอ่ะ ชอบอาการใกล้เคียงกับตัว Xpander ที่เป็น เอช อี วี นะครับ อัตราเร่งใกล้เคียงกัน อัตราบริโภคน้ำมันเริ่มลงแล้วนะเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หก ลิตรต่อ ร้อย กิโล เมื่อกี้นี้ที่ผมวิ่งมาเนี่ยมันอยู่ประมาณ หกจุดเจ็ด ลิตรต่อ ร้อย กิโล ในความเร็วช่วงเฉลี่ยประมาณ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้องลองยาวๆนะ อัตราเฉลี่ยผมไม่กล้า confirm ว่ามันประหยัดจริงหรือไม่ประหยัดจริงนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะแยกอีกคลิปหนึ่งเลยที่ลองแล้วก็นั่งให้ดูเลยว่าตัวรถเนี่ยเขามีอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยตามที่เขาเคลมไว้หรือเปล่าหรือใกล้เคียงขนาดไหนนะครับ ผมยูเทิร์นใต้สะพานแล้วก็เดี๋ยวไปลองในรูปแบบ Active Yaw ในสถานการณ์จริงให้ดู เมื่อกี้ได้ลองแล้วนะครับ การทำงานของตัว Active Yaw นะครับ มี สี่ คน อันนี้ผมมีคนเดียว บางคนอยากจะขับสนุกสนานอะไรเงี้ย ฉวัดเฉวียงหน่อยก็สามารถลองได้จากพื้นฐานรถประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ ผมขับลอดใต้สะพานมาอีกทีเนี่ย คือระยะเลี้ยวมันมีน้อย ช่องมันแคบ รถมันคล่องตัว ผมขับดูง่ายไหม ทุกคนก็ขับดูง่ายครับ เพราะมันไม่ได้ขับยากเลย เพราะรถมันทำงานของมันเอง คุณก็มีหน้าที่ขับ พอยูเทิร์นออกมาปุ๊บ ลองอัตราเร่ง อืม ตอนนี้ ห้าจุดแปด ลิตรต่อ ร้อย กิโลนะครับ เดี๋ยวผมหาเฉลี่ยให้ดูอีกทีนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันหารออกมาแล้วมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ช่วงประมาณ สิบ ปลายๆ อันนี้ตามคาดการณ์แล้วก็จับอาการตามอาการรถนะครับ อันนี้ผมทิ้งระยะห่างรถคันหน้าสักนิดนึงนะครับ ให้เขาได้วิ่งไปหน่อย จังหวะนี้พอทิ้งแล้วนะครับ ผมก็วิ่งใส่เลย ประมาณช่วงประมาณ สี่สิบ Active Yaw อยู่ GoPro จะเห็นตัวนี้นะครับ จะเห็นหน้าจอที่ขึ้นเห็นชัดเจนนะครับว่าจับมุมไหน ล้อไหนให้มันมีความสมดุลในการหมุนของตัวล้อรถนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยเข้าโค้งได้ง่ายขึ้น Active Yaw ก็จะบอกได้ว่าบางคนขับรถนะครับ บางทีเราไม่รู้เส้นทาง เส้นทางนั้นอาจจะโค้งซ้ายโค้งขวาไม่ได้เปิด Google Map ว่ามันจะโค้งซ้ายโค้งขวา แต่พอมีระบบ Active Yaw นะครับ ก็จะเห็นชัดเลยว่าตัวระบบเนี่ยคอย Stand by เพื่อเตรียมพร้อมให้รถเนี่ยทำงานในกรณีเราหักพวงมาลัยแบบรวดเร็ว เออ เดี๋ยวผมหักพวงมาลัยให้ดู อ่ะ หลังจากไปทดลองแล้วนะครับ ก็เห็นชัดเลยว่ารถที่เปิดตัวใหม่ทุกครั้งที่เราได้ทดลองขับเนี่ย ก็รู้สึก happy ทุกครั้งตั้งแต่ตัว Xpander เอช อี วี All New X-Force คันนี้เนี่ยถูกพัฒนามาบน Hybrid Gen สอง ก็จะทำงานให้มีอัตราบริโภคน้ำมันที่ประหยัดลง แต่คลิปนี้ยังไม่ได้ลอง แต่เมื่อสักครู่ที่ได้ลองนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันจะอยู่ช่วงประมาณ ห้าจุดหก ลิตรต่อ ร้อย กิโล เดี๋ยวผมลองหารเฉลี่ยแล้วก็สรุปให้อย่างนี้แล้วกัน ตัวรถคันนี้ครับ เป็นตัว Ultimate X ในรุ่นท็อปสุด ราคา หนึ่งล้านแป แปดหมื่นเก้าพัน สีขาวบวก หมื่น นะครับในรุ่น X สิ่งที่ประทับใจมาก ๆ เลยนะของรถคันนี้คือ Active Yaw มันทำให้รถคันนี้เนี่ยมาเป็นก้อน แล้วก็รู้สึกว่ามันเอาอยู่กับทุกโค้ง เวลาเราไม่ได้ตั้งใจหรือรูปแบบตัวรถเนี่ยบางทีเราอยากจะหันพวงมาลัยหักพวงมาลัยแบบเร็วๆเนี่ยตัวรถมันเอาอยู่ แล้วก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องการทำงานที่คอย standby คอย safety ให้กับผู้ขับขี่เลย ภายในนะครับมีความสวยมีการออกแบบที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว บอกอยู่แล้วว่ารถคันนี้ตรงกับกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้น หน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ของมิตซูบิชิอยู่แล้วเขาจะออกแบบมาให้ตรงกับกลุ่มในแต่ละโมเดลของเขาอยู่แล้ว รวมไปถึงตัว All New X-Force คันนี้ครับ อีกหนึ่งความประทับใจที่รู้สึกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยมันเอาอยู่คือตัวการซับแรง จากตัวโช้คเข้ามาในห้องโดยสาร พอเวลาตกหลุมแรงๆนะครับ เวลาลูดปึ๊บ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 ไปเนี่ยแบบเร็วๆเลยอ่ะมันมาเป็นก้อนการซับแรงประมาณนี้ถือว่าเพียงพอการใช้งาน สิ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยมันควรจะต้องให้มาได้ดีกว่านี้คือยางนะครับ ยางจริง ๆ ให้มาไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีนะครับ Bridgestone นะครับแล้วก็ไม่ได้แย่เลย แต่รูปแบบลายยางเนี่ยเขาจะมีการเก็บเสียงที่น้อยไปนิดนึงเท่ากับว่าเสียงที่เข้าห้องโดยสารเนี่ยถ้าใครใช้รถที่แบบแพงๆหน่อย หรือจุกจิกกับตัวรถหน่อย อาจจะรู้สึกรำคาญใจกับตัวยาง เมื่อกี้ผมเติมลม สามสิบสอง นะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้รถทั่วไป การเก็บเสียงของตัวยางเนี่ยมันยังไม่ได้ดีมากพอนะครับ แต่ถามว่าถ้าคนมองว่าขยับจาก segment ที่เป็นอีโคคาร์หรือรถเล็กมาเนี่ยถือว่าเพียงพอเลย แต่ตัวห้องโดยสารเนี่ยดีเลย เงียบ เวลาปิดกระจกปุ๊บรู้เลยว่าข้างนอกดังและข้างในเงียบ ก็บ่งบอกชัดเจนว่าการเก็บเสียงของตัวรถ การออกแบบการซับเสียงถือว่าดีเลย ขั้นตอนการซื้อนะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Line แอด Line Official หรือ คิว อาร์ Code ที่ผมวางไว้ให้ตรงนี้ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ ตัวรถมีให้ทดลองขับแล้วนะครับ ใครที่อยากจะจอง อยากจะซื้อรถ แต่หาที่ที่ทดลองขับไม่ได้ ตอนนี้มิตซูบิชิสำนักงานใหญ่นะครับ มีรถที่พร้อมให้ลูกค้าทดลองขับแล้ว มาลอง handling ด้วยกัน มาลองการขับขี่ด้วยกัน เพื่อให้ทุกท่านตัดสินใจได้ว่ารถคันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์กับการใช้งานชีวิตจริงๆ เพราะรถคันหนึงไม่ได้อยู่กับท่านแค่ สอง เดือน สาม เดือนครับ มันอยู่ สี่ ปี ห้า ปี ถ้าว่าคุณต้องตัดสินใจให้ดี ต้องลองให้ดีว่ารถคันนี้เนี่ยถ้าเทียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันตอบโจทย์กับการใช้งานเราครบ หนึ่งร้อย หรือน้อยกว่า หนึ่งร้อย กี่เปอร์เซ็นต์ก็ลองมาชั่งน้ำหนักกันจากตัวรถจริง ๆ ที่ให้ทดลองขับครับ ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้ อยากจะเสนอแบบนั้นมาให้ทำคลิปแบบนี้มาพูดคุยกันใต้คลิปได้ครับ ผมจะนำคอมเมนต์เหล่านั้นแหละมาดูซิว่าเฮ้ยอันไหนผมสามารถทำคลิปเพื่อตอบกังวลในข้อไหนอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่อยู่เป็นประจำคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ